ติดตามทำข่าวการเมืองไทยมากว่า สามสิบห้า ปี เคยแต่ได้ยินนักการเมืองแข่งกันทำงาน แข่งสร้างผลงาน แข่งทำความดีตอนหาเสียงเท่านั้น ทุกรัฐบาลไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้ง หรือใช้อาวุธยึดอำนาจเข้ามาบริหารประเทศ กับฝ่ายค้านที่คอยตรวจสอบรัฐบาลเอาเข้าจริง เวลาลงมือทำงานแทนที่จะแข่งกันทำงาน ตามที่สัญญาหาเสียง สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชน ตรงกันข้าม กับแข่งออกมาแฉโจมตีกันไปมาสร้างวาทกรรมชิงความได้เปรียบให้กับกลุ่มพวกพ้องของตัวเอง ฝ่ายบริหารก็มีแต่ข่าวความไม่โปร่งใส หลายโครงการมีการเรียกร้องผลประโยชน์คอร์รัปชัน องค์กรตรวจสอบด้านการเมืองขาดความเที่ยงธรรมขาดจิตสำนึกสองมาตรฐาน ขณะที่ฝ่ายค้านโดยเฉพาะในยุคนี้ก็แตกแยกถูกทำลาย ขาดการตรวจสอบบางคนถึงขั้นขายตัวยอมสยบกับฝ่ายรัฐบาลเพียงหวังแค่ประโยชน์ส่วนตัว เข้ากับยุคนี้ที่ว่ามีรัฐบาลที่ขาดคุณธรรมขาดความรู้ความสามารถ ในขณะที่ฝ่ายค้านก็อ่อนแอ ผลสุดท้ายประชาชนคนไทยรับกรรมครับ ทำให้หวนไปคิดถึงวีรบุรุษอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ นายเชอร์ชิลที่เคยกล่าวไว้ว่า ความดีของมนุษย์สิ้นสุดเมื่อเป็นนักการเมือง ชัดเลยสิงห์เชิงดอย